สวัสดีครับมิรักฟุตบอลเอนะครับวันนี้ก็วันที่5นะครับพฤศจิกายนวันนี้เราก็ กลับมาพบกับคุยเรื่องบอลกับ PA อีกแล้วนะครับผมมี topic ดราม่าหรือว่า topic หัวข้ออะไรก็เดี๋ยวไปติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ข่าวแรกนะครับแกรมพอตเตอร์นะครับผมโค้ชของเชลซีนะก็บอกว่าเกป้าอาริซาบาก้านะครับโกมือหนึ่งของทีมนะมีการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับก็ไม่แน่นะครับจะได้ไปบอลโลกหรือเปล่านะบอกเลยเกป้าฤดูกาลนี้คือฟอร์มร่างทองมากนะคือเฮียมองเลยว่าปีเนี้ยเกป้าเนี่ยกับ DKR นี่คือสุดตีนเลยนะ เหนียวมากแต่ว่าเกป้าได้เป็นมือหนึ่งทีมชาติสเปนไปเนาะจริงๆ DKR ก็เก่งนะเก่งมากด้วยว่าถึงฟอร์มนะเฮียว่า DKR ดีกว่าด้วยซ้ำนะต้องลองลุ้นกันไปนะสำหรับแฟนเชลซีนะครับ เป๊ปนะครับออกมาประชดใส่อิบานะคู่นี้มันมีปัญหากันมาตั้งนานอิบาก็บอกว่าเกลียดเป๊ปเป๊ปก็บอกว่าก็กับเขาผมก็โอเคนะแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็บอกว่า ดูอีโก้นะครับของเฮียลาตันบอกว่าที่ชอบ มาแซะเขาแล้วก็แซะฮาเลนนะจริงๆก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาพูดถูกนะแต่บอกเลยว่าสโมสรแห่งนี้ ต้องการความเป็นอีโก้ของฮาเลนนั่นแหละเพื่อที่จะทำให้ทีมพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ กลายเป็นการย้อนกลับของเป๊ปที่บอกว่า อิบาชอบว่าเป๊ปว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะครับก็ทำให้ลูกทีมเป็นคนที่มีอีโก้เลยเนาะอิบา กัดกันตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยคุณ นะครับผม ก็ เยอร์เก้นคล็อปนะครับ ตอนนี้คือปัญหาคือนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็บกันเยอะมากนะเจเขาบอกว่าทุกฝ่ายมีส่วนผิดหมดที่ทำให้นักเตะบาดเจ็บนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นบอลแบบ heavy metal นะครับผมโห วิ่งทุกอันนะครับเลยทำให้นักเตะเจ็บอยู่แล้วปกตินะแล้วคราวนี้ลิเวอร์พูลอ่ะเป็นทีมที่ตัวจริงตัวสำรองอ่ะไม่ค่อยจะสมส่วนเท่าไหร่ นะครับก็เลยทำให้ตัวจริงเนี่ยเจ็บกันเยอะสำรองวัดขึ้นมาเทียบไม่ได้เนาะก็ทำให้ช่องว่างของมาตรฐานทีมห่างไปเยอะนะครับผม ก็ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้แฮมพอตเตอร์กุนซือเชลซีเนี่ย มี ความกังวลเรื่องเทคนิคนะครับเพราะว่านัดแล้วไปเยือนไบรตันทีมตัวเองโดนไป 4-1 โดนทีมตัวเองย้อนนะก็แกก็บอกว่าไม่ซีเรียสหรอกนะผลก็มีแพ้ชนะแต่ว่าก็เป็นการทดลองทีมแล้วนะครับการที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่รู้ว่าดีไม่ดีเนาะโอเคอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ควรจะทำต่อไปในที่ไม่ดีอ่ะทำไปแล้วไม่ดีแล้วก็แก้ไขนะก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับแฮมพอตเตอร์นะครับอยากเปลี่ยนแปลงก็ต้องลองนะครับ แต่พวกนี้แพ้บ้างนิดบ้างนิดหน่อยเนาะแต่ว่าทีมใหญ่อย่างเชลซีอ่ะช่องว่างในการผิดพลาดอ่ะไม่น่าจะไม่เขาก็ไม่อยากให้มีเยอะนะครับแต่ว่า เราก็ต้องรอพยายามลุ้นแล้วก็เชียร์ต่อไปเนาะต้องบอกว่ามันผิดพลาดตรงไหนคุณก็ต้องปรับฟังคำวิจารณ์นะครับแล้วก็รักษาสมดุลให้ได้นะครับจะดีจะผิดจะถูกก็ต้องรักษาสมดุลหาทางออกของมันให้เจอนะครับผม งั้นก็เดี๋ยวกลับมาคุยกับเอเนาะไปดูทีเด็ดได้นะครับในทีเด็ดเอนะครับผมก็ลงมาแล้วนะใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมนี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราชมรับฟังกันใหม่นะในพรุ่งนี้เนาะ เจอกันใหม่ครับคุยกับเอล้างบอลนะครับผม